วิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอที่เหมาะมากเลยสำหรับคนมือใหม่อยากจะแต่งหน้า แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเพราะว่าเครื่องสำอางมันเยอะมาก หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาในถามใน Facebook แกมเยอะมากเลยนะว่าเนี่ยคอนซีลเลอร์อยากได้คอนซีลเลอร์เอาอะไรดีอะอยากได้รองพื้นมีอะไรแนะนำไหมนะคะ แป้งอะไรพวกนี้แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยมีคนเข้ามาปรึกษาว่าเนี่ยเขาอยากจะแต่งหน้าขึ้นมา แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแบบซื้ออะไรดีอะจะซื้ออะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เนี่ยแกมก็เลยจะเอาของที่แกมว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ แกมจะเอามาพูดให้ฟังเลยว่าตัวไหนที่แกมแนะนำบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นของที่ว่าใช้ง่าย ไม่ต้องใช้ skill สูงเลยในการแต่งหน้านะคะคิดว่าเราจะมาพูดถึงการทำความสะอาดเครื่องสำอางก่อนดีกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยลืมขั้นตอนนี้ไป มันเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะ เพราะว่า ถ้าเราล้างไม่สะอาดอะค่ะ มันเกิดสิวอุดตันแน่นอนเลย นี่โดนมากับตัวนะคะ รายชื่อของแต่ละอย่างที่แกมจะพูดในวันนี้นะคะ ที่แกมจะทิ้งไว้ข้างล่าง แกมจะพิมพ์รายชื่อทุกอย่างไว้ข้างล่างนะคะ ที่ info box เช็คดูได้ อันแรกเนี่ยจะเป็น Biore Makeup Remover Cleansing Milk แล้วก็ Biore Makeup Remover นะคะ คือ 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ลบ พวก รองพื้นได้ดีมาก แต่ว่าไม่สามารถใช้ลบอะไรที่มันติดทนนานตรงตาเราได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถก็ถ้าใครอยากได้ทีเดียวจบก็ซื้อตัวนี้ไปเลยก็ได้นะคะ มีตัวหนึ่งที่แนะนำถ้าใครแบบไม่ชอบใช้พวกอะไรพวกนี้เนี่ยจะมี Bifesta ที่เป็นน้ำเช็ดหน้านะคะ ใช้คู่กับสำลีก็ใช้ลบ แต่ว่าถ้าซื้อตัวนี้เนี่ยก็ต้องใช้ Makeup Remover ช่วย คือ Makeup Remover มันจะใช้ลบพวกมาสคาร่า อายไลเนอร์ที่ว่าติดทนนานนะคะ แกมแนะนำของ Maybelline อันนั้นเนี่ยแกมชอบมากเลยนะคะ การล้างหน้าผ่านไปใช่ไหมคะ เราจะมาพูดถึงมอยเจอไรเซอร์นิดนึง เพราะแกมตัวแกมเองเนี่ยแกมคิดว่าการใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยสำคัญ มันจะให้ความชุ่มชื้นแก่หน้าเรา ไม่ว่าเราจะผิวแห้ง ผิวมันเราควรใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ การที่เราลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันจะช่วยปลุกผิวเรานิดนึงนะคะ จะมี 2 ตัวอีกเหมือนกันที่แกมแนะนำนะคะ คือตัวแรกคือเจ้า Hada Labo ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ให้ความชุ่มชื้นแก่หน้าเรานะคะ ทาได้เช้าเย็นเลย ราคาอันนี้เนี่ยมันประมาณ 129 บาท 159 บาทนะคะ จะมีขายใน 7-Eleven Watsons Boots อะไรที่เป็น drugstore เนี่ยมีขายหมดเลยนะคะ อันนี้ อีกตัวหนึ่งคือเจ้า Neutrogena Hydro Boost Gel นะคะ ก็ 2 ตัวนี้เนี่ย เลือกเลยว่าเป็นคนชอบเนื้อแบบไหน ถ้าชอบเนื้อน้ำไปอันนี้ ถ้าชอบเนื้อเจลไปอันนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยแกมคิดว่ามันเหมาะกับคนทุกผิว ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้แกมแนะนำจริงๆเนี่ยแกมชอบเจ้า Hada Labo มากกว่านะ เพราะว่ามันดูเป็นน้ำๆดีอะเนื้อมันไม่เป็นเจลดีแกมชอบอะไรที่แบบเป็นเนื้อแบบน้ำๆเนี้ยค่ะ ทาไปมันก็จะแห้งไปกับผิวเลย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ว่ามีผิวแห้งหรือว่าเป็นคนผิวมันแล้วก็มีอาการผิวขาดน้ำใช่ไหมคะ มันจะมีรอยแห้งๆอยู่เนี่ย ทาอันนี้เข้าไปเนี่ยคืนเดียวมันก็จะหายไปเลยนะคะ ต่อไปการดูแลผิวเหมือนกันคือการป้องกันแสงแดดนะคะ ตัวที่แอมแนะนำเนี่ยคือ Biore UV Aqua คือรุ่นอะไรก็ได้ของ Biore มันใช้ได้ดีหมดทุกตัวเลย จริงๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อย อยากจะหาครีมกันแดดที่ว่าช่วยป้องกันฝ้าอะไรพวกนี้ค่ะ แกมแนะนำของ Eucerin แต่ว่าBiore เนี่ยมันจะราคาประมาณ 4 200 300 400 500 ใช่ป่ะ แต่ Eucerin เนี่ยราคามันจะขึ้นไปเลยอะประมาณ1,300ได้ แต่ว่าป้องกันฝ้าได้ดีมาก ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ยำซื้อให้แม่กันใช้อะค่ะ ตอนนี้เนี่ยฝ้าเขาเนี่ย มันไม่ได้แบบผุดขึ้นมาอีกอะแล้วก็รอยฝ้าเขาจะดูจางลงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นผลมาก Eucerin ใช้ได้ดีนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็น พรามเมอร์ พรามเมอร์ จะเป็นตัวที่ทาก่อนรองพื้นนะคะ จะทำให้รองพื้นติดทนนานแกมแนะนำอันนี้นะ อันนี้คือ Make Up Forever Step 1 Skin Equalizer Mattifying Primer นะคะ แกมแนะนำอันนี้เพราะว่า Primer ที่แกมมีทั้งหมดเนี่ย มันมีอีกรุ่นหนึ่งคือเจ้าของ NYX มันราคาประมาณแบบ700กว่าบาทแล้วอะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นของจำไม่ได้อะ ขายในพวกวัตสันนี่แหละ มันราคา500กว่าบาทแล้วอะแกไม่มี primer ถูกๆเลยอะแต่ในบรรดา primer ทั้งหมดที่แกมีแกคิดว่าตัวนี้ดีสุดนะคะ จ่ายขึ้นแพงขึ้นมาหน่อย อันนี้ราคา 950 ขายใน Sephora นะคะ มันคุมมันได้ดีมาก มันทำให้เครื่องสำอางติดทนนานมาก เป็น primer ที่ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ชอบ รองพื้นเนี่ยอาจจะเบื่อกันแล้วก็ได้นะ คือ Revlon Color Stay ตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ทุกวันอ่ะแกไม่แนะนำเพราะว่ามันจะหนักผิวไป แนะนำเฉพาะช่วง คนที่แบบรับปริญญาไปงานแต่งงานอะไรพวกนี้ตัว Color Stay ตัวนี้เนี่ยใช้ได้นะคะ จะไปรองพื้นที่ว่า สามารถทาบนผิวแห้งได้อะคือเขาจะไม่ได้ไปจับกับรอยแห้งๆบนหน้าเราอะค่ะ แล้วก็เนียน ผิวสวยดู มันจะถามว่ามันเป็นธรรมชาติไหมมันก็ไม่เป็นธรรมชาติแต่ว่ามันยังแบบยังพอมีเงาอยู่บนหน้าเราอะค่ะ ไปรองพื้นที่ว่าติดทนนานแล้วก็ควบคุมความมันได้ดีกว่ารองพื้นตัวอื่น คือ สมมุติว่ารองพื้นตัวอื่นเนี่ย2 ชั่วโมงมันใช่ปะอันนี้อาจจะประมาณแบบ5 ชั่วโมงหน้าเริ่มเงาแล้วนะคะ มันจะติดทนนานมากเลยนะคะ มีอีก 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยคือเจ้า Bourjois Healthy Mix Serum อันนี้เนี่ยแกว่าเหมาะกับคนที่มีผิวผสม ผิวแห้งแล้วก็แห้งมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ควบคุมความมันดีเหมือนเจ้า Revlon Color Stay จะเป็นรองพื้นที่ว่าอาจจะดูทำให้หน้าผ่องๆนิดนึง น่าจะดูglow glow วาวๆเป็นรองพื้นที่สวยมากแล้วก็เนื้อดีมากบางทาแล้วไม่หนักหน้านะคะ ถามว่าความติดทนนานเนี่ยมันติดไหมมันติด แต่ว่ามันไม่เท่า Revlon Color Stay ไง มันจะอาจจะติดประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในอากาศร้อนๆ แล้วเราต้องเดินมากจริงอะค่ะแกมแนะนำไม่ใช้ primer ช่วย แต่ว่าเป็นรองพื้นที่ดีมากนะตัวนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเนื้อที่คล้ายๆ Revlon Color Stay แกว่าอันนี้เนี่ยเหมาะกับทาทุกวันอะคือมันจะเป็นรองพื้นที่ว่าไม่ได้ควบคุมความมันดีเท่า Revlon ไม่ได้ติดทนนานเท่า Revlon แต่ว่าเนื้อมันดีมากเลย คือมันเบา มันสบายผิวอะ คือบางคนใช่ไหมคะอยากจะได้แบบ อะไรที่ว่ามันติดทนนานแกว่าการติดทนนานมากๆอ่ะมันก็ทำร้ายผิวเหมือนกันนะ คือมันก็แบบเกาะผิวแล้วมันก็ไปอุดตันกับผิวอย่างเงี้ยค่ะ ใช้รองพื้นที่ว่าปานกลางดีกว่า ที่คอนซีลเลอร์บ้าง คอนซีลเลอร์2ตัวนี้คือพูดบ่อยมากเลยอะเพราะว่าชอบมากนะคะ อันแรกคือเจ้า Garnier BB Eye Roll On จะเป็น คอนซีลเลอร์ที่แกมชอบใช้กับใต้ตานะคะ เนื่องจากว่ามันบาง มันแบบสามารถปกปิดใต้ตาดำแกมได้อะค่ะ คือใต้ตาดำแกมมันจะแบบไม่ได้ดำขนาดนั้น คือตัวนี้เนี่ยสามารถปกปิดได้ดี มันใช้ง่าย มันเกลี่ยง่ายนะคะ อีกตัวหนึ่ง อาจจะเบื่อกันแล้วนะคะ Revlon Color Stay Concealer นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เอามาพูดถึงเพราะว่ามันมีสีให้เลือกเยอะกว่าเจ้า Garnier BB Eye Roll On นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น คอนซีลเลอร์ที่ว่าปกปิดได้มากกว่าเจ้าตัว Garnier แกมชอบเขาตรงที่ว่าเวลาเขาเกลี่ยแล้วค่ะ เขาไม่มีความแห้งเลย คือมันเกลี่ยได้ง่ายมาก มันกลืนเข้าผิว มันสวยมากเลยนะคะ แกมแนะนำนิดนึงหลังจากที่เราลงรองพื้นแล้ว ลงคอนซีลเลอร์แล้วใช่ไหมคะ ใช้แป้งเนี่ย ใช้แป้งฝุ่นหรือว่าแป้งอัดแข็งเนี่ยตบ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 นิดนึงนะคะ มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยล็อกเข้าด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ว่ามีหน้ามัน ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะแต่งตาใช่ปะเราจะไม่ลงอายแชโดว์ฝุ่นก่อน เราจะลง I Primer ก่อนนะคะ มี 3 ตัวที่แกมแนะนำนะคะ ที่ว่าทาไปแล้วดูเหมือนสีเนื้อเรา ตัวแรกคือ NYX Eyeshadow Base ตัวนี้เนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าคนที่มีหน้ามันมากๆเนี่ย อันนี้เนี่ยอาจจะหนาไปนะคะ ก็จะมาถึงเจ้า 2 ตัวนี้คือ NARS Pro Prime Smudge Proof Eyeshadow Base ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Eye Primer ที่ดีมาก นี่เนี่ยราคาประมาณ 950 บาท แต่มันเป็นแบบมันได้ผลจริงๆนะ คือมันไม่ไหลเลย มันติดทนนานมากนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สามารถใช้แทนกันได้คือ Elf Mineral Eyeshadow Primer คือ 3 ตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยอะคือมันทำให้ Eyeshadow เราติดทนได้นานมากเลยนะคะ ราคามันจะต่างกันอยู่ที่แค่ว่าราคาเท่านั้นเองแล้วก็สถานที่ที่เราสามารถหาซื้อได้ คือตัว NYX เนี่ยมันหาซื้อยากนิดนึงอะถ้าหาง่ายๆจริงคือเจ้า NARS ตัวนี้ ถ้าใครอยากจะใช้ตัว base ที่ว่ามันดูมีสีขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้แบบเป็นสีใสๆเหมือนเจ้าพวกนี้เนี่ย ก็จะมี 3 ตัวอีกเหมือนกันที่แกมมาแนะนำนะคะ มาพูดถึงตัวที่ว่าอาจจะต้องใช้ primer ช่วยก่อน คือลง primer ที่เป็นใสๆช่วยก่อนใช่ป่ะ แล้วก็ลงอันนี้เป็น base คือเจ้า Collection Eyeshadow Pencil นะคะ สี Hot Chocolate แนะนำแค่สีนี้สีเดียว อย่าไปซื้อสีอื่น เพราะว่าสีอื่นเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะเกลี่ยแล้วมันจะไม่เนียนนะคะ มันจะเป็นเกล็ดๆตรงตามากเลยอะสีมันจะแบบประมาณนี้มันดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งของ Sephora อันนี้ไม่ต้องใช้ Eye Primer ที่เป็นใสๆลงก่อน เพราะว่ามันติดนานมากนะคะ Sephora Ombre Crayon Colorful นะคะ รุ่น Waterproof ด้วยนะ มันจะสีเป็นอย่างเงี้ย สีมันจะแบบเป็นสีที่ว่า ทาได้ทุกวันนะคะ ก็อีกอันหนึ่งคือ MAC Pro Longwear นะคะ สี Gra Work อันนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบนี้ MAC เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แกมแนะนำนะ เพราะว่าเนื้อเขาบางมากค่ะ เขามีหลายสีให้เลือกมากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ มีสีที่ว่าเป็นสีเนื้อเราด้วย แล้วก็มีสีที่ว่าเข้มขึ้นมาหน่อย มีสีที่เป็นน้ำตาล สีบรอนซ์ ไปเลือกดูได้เลย คือ MAC เนี่ยดีมาก ดีมากๆ เขาเนื้อเขาบาง แล้วก็ติดทนนานมาก ไม่เคยไหลเลยแล้วเราทาอายแชโดว์ไปไม่ว่ามันจะเป็นสีเข้มหรือสีอ่อนอะทาไปแล้วมันจะสวยมาก มันจะเป็นอะไรที่แบบ สวยด่วนอะคือสวยง่ายด้วยอะมันไม่ต้องใช้แบบ skill อะไรสูงเลย แค่ทาทาจบเลยนะคะ หลังจากที่เราทาอายแชโดว์แบบ ถ้าสมมติว่าเราทาตัว พรามเมอร์ที่ว่าเป็นสีเข้าไปใช่ปะถ้าใครอยากได้อายแชโดว์เดี่ยวๆ ที่ทาสีเดียวแล้วสวยแล้วจบเนี่ย แกมแนะนำอันนี้นะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็น Chanel Illusion Trombe นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย เขาจะมีความวาวนิดนึงอะแต่ว่า glitter เขาจะไม่ได้ใหญ่จนกระทั่งแบบว่ามันดูไม่แพงอะมันดูสวยหรูมากเลยตัวเนี้ย เป็นตัวที่แกมใช้มานานมากและแกมก็ชอบตัวนี้มากเลยนะคะ Chanel เนี่ยมันจะแพงนิดนึง อันนี้เนี่ยมันราคา1,000กว่าบาท มีอีกตัวนึงที่แกมแนะนำนะคะ คือเจ้า L'Oreal Super Liner V Sculptor นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ออกใหม่ ของ L'Oreal นะคะ มันจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ คือเราสามารถแบบถูบนตาเราแล้วก็เกลี่ย แล้วก็จบ แล้วก็สวยได้เลย มันง่ายมาก ส่วนถ้าใครอยากได้เป็น palette ที่แกมแนะนำเนี่ย ที่จริง Sleek อะเนื้ออายแชโดว์ดีมาก แต่แกมคิดว่ามือใหม่อะจะใช้ไม่ครบจริงๆ สีใน Sleek เนี่ยใช้ไม่ครบแน่นอนเลย แกมคิดว่ามันเปลืองตังค์ อันนี้คือ palette ที่แกมแนะนำคือ Collection Eye Uncover Nude Palette นะคะ คือเนื้อสีมันจะไม่ได้แบบมันจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอะแต่ว่าเมื่อเราทากับไอ้พวก base อะไรที่แกมแนะนำไปก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะเป็นสีที่สวยมาก แล้วเราสามารถผสมสองสีแล้วก็ทา แล้วมันดูสวยได้ทันทีเลย หรือว่าจะเติมอันนี้หน่อยแค่หางตาเนี่ยมันก็สวยแล้วสำหรับเจ้าคอลเลกชันอันนี้นะคะ มาถึงเรื่องแก้มบ้าง แก้มเนี่ยมีหลายอันมากเลยนะที่แกมแนะนำแต่ว่า 2 อันนี้คืออันที่ถูกที่สุดที่แกมเลือกมานะคะ มี Catrice Defining Brush อันนี้เนี่ยเป็นที่ปัดแก้มที่ มีสีให้เลือกประมาณ 6 สี แล้วก็ติดทนนานราคาไม่แพงไม่เกิน 150 บาทนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเจ้า Maybelline Cheeky Glow อันนี้แกมใช้จนแบบจนเละแล้วอะจริงๆ มันหลุดแล้ว คืออันนี้เป็นอันที่แกมแนะนำมากเลยนะ มันราคาแบบ 129 บาท แล้วมันติดทนนานสีมันดีอะปัดแก้มบางอันสีมันชัดเจนก็จริงใช่ไหมคะ แต่ว่าใช้แล้วแบบมันเป็นปื้นๆอะคนที่มือใหม่ก็จะเริ่มแบบพะวกแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นปื้นๆอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงได้ คือสองอันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยใช้ได้ง่ายมากเลยนะคะ ลองไปดูกันได้ แล้วก็มีที่ปัดแก้มอีก 3 อันที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อย แต่แกมคิดว่าเขาคุณภาพดี อันแรกคือ NYX Brush นะคะ ถ้าเป็นคนที่ว่าแต่งหน้ามาแบบเพิ่งเริ่มแต่งหน้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็อยากจะได้อะไรที่ว่ามีสีสันกับหน้ามากกว่าเดิม โดยที่ว่าไม่ใช่สีนูดนะคะ ไปดูอันนี้ได้คือ NYX Brush นะคะ ราคามันจะแพงขึ้นมากว่า 2 ตัวนั้น ราคามันจะ 295 บาทนะคะ แต่ว่าก็หาซื้อยากนิดนึงนะของ NYX คือคุณภาพเขาดี มันติดทน เนื้อสีชัดเจนนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นของ Sleek Sleek เนี่ยมันจะมีขายแบบ 3 อันแบบนี้ แล้วก็ขายแบบอันเดียวๆอะค่ะ แกไม่เคยใช้แบบอันเดียวๆ แต่ว่า อันนี้คุณภาพดีเหมือนกัน ต้องใช้แบบเบาๆมือนะ ของ Sleek นะคะ เช่นเดียวกันกับ NYX ตัวเมื่อกี้นี้ คือสีมันจัดจ้าน มันติดทนนาน L'Oreal Paris ตัวนี้ค่ะ หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย คือแกว่ามันใช้ง่ายอะแกว่าซื้ออันนี้อันเดียวแต่งตาก็ได้ คือปัดแก้มก็ได้ สีมันสวยดีอะบางวันแกมก็จะเอาสีตรงกลางเนี่ยค่ะมาทาตาแล้วก็ปัดแก้มเนี่ย เอาทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันมันก็จะใช้ได้ดีนะคะ แพงเหมือนกันนะอันนี้ 400 มั้งสำหรับคนมือใหม่เรื่องการ contour หน้าเนี่ยแกมไม่แนะนำแกมแนะนำให้แต่งหน้าใสๆมากกว่า แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้จริงๆเนี่ย อันนี้เนี่ย มันก็ดี Catrice Matte Bronzing Powder นะคะ มันจะใช้ contour ช่วงเนี้ย ทำให้หน้าเราดูยกมากยิ่งขึ้นทำให้เราดูแก้มตอบนะคะ ก็ดูในเนี้ยมันเหมือนจะเป็นสีส้มนะ แต่พอเรามาเกลี่ยที่ผิวเราจริงๆค่ะ มันดูเป็นธรรมชาติมากเลยใช้ได้ อันนี้มือใหม่ใช้ได้สบายมากเลยนะคะ เมื่อกี้แกมพูดข้ามไปอะ <laughs> แกมพูดแบบตาแล้ว แกมยังไม่ได้พูดเรื่องอายไลเนอร์อะไรพวกนี้เลยอายไลเนอร์เนี่ย แกมไม่แนะนำให้ใช้เป็นดินสอนะ ทุกคนเลยให้ตายไงมันก็แบบมันก็จะไหลอะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ว่าดีมาก ถ้าสมมติว่าใครสามารถใช้ได้ อันนี้คือ Intuit Waterproof Gel Liner อันนี้เนี่ยมันติดทนนานมากนะ แต่ว่าแกมไม่ชอบเพราะว่าเนื้อมันนิ่มไปสำหรับแกมนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ดินสอที่ว่าเขียนแล้วมันติดทนนาน จะเป็นข้างบนข้างล่างเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นอันที่แกมแนะนำนะ Liquid Liner เนี่ยก็สำคัญนะคะสองยี่ห้อนี้ใช้ได้ดีนะ อันนี้คือ Confirm Big Eye Pen Liner แล้วก็ Life Ford นะคะสองอันนี้เนี่ยมันพอๆกันอะคือเนื้อสีมันเข้มพอๆกัน ติดทนนานพอๆกัน แล้วก็ราคาไม่แพง ขายประมาณแบบ199 100กว่าบาท อยู่ใน Watsons Boots นะคะ มาถึงมัสคาร่า มัสคาร่า สำหรับตัวแกมเองนะแกมว่า Maybelline เนี่ยรุ่นที่เป็น waterproof สำหรับแกมเนี่ยมันดีหมดทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็มีของ CA Perfect Action something เป็นรุ่น waterproof อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน ถ้าความเป็นธรรมชาติเนี่ยตัว CA เนี่ยจะเป็นธรรมชาติกว่าสำหรับแกม แต่ว่าเรื่องความติดทนนานเนี่ยติดทนนานพอๆกันเลยนะคะ ก็เลือกเอาได้ เรื่องคิ้วบ้าง ถ้าเป็นคนที่ว่าเพิ่งเริ่มเขียนคิ้วใหม่ๆ แล้วก็ไม่อยากใช้อะไรแพงมากอะ่ะ มันจะมี 2 ตัวนี้ อันแรกคือ Cosluxe Slim Brow เป็น Auto Pencil อะคือมันขึ้นมาแบบเราหมุนแล้วตัว ผลิตภัณฑ์มันก็จะขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็ใช้เขียน ชอบอันนี้เพราะว่ามันสามารถควบคุมรูปคิ้วได้ดี คือเราสามารถควบคุมมือเราได้ดีกว่า Auto Pencil อย่างอื่น คือบางอันมันเป็นหัวตัดใช่ไหมคะ แกไม่ชอบแบบหัวตัด เพราะแกมคิดว่ามันใช้ยากกว่าแบบเนี้ย แกว่าแบบนี้ใช้ง่ายกว่า มันแล้วแต่คนด้วยแหละ อีกอันนึงคือ U-Tip Eyebrow Pencil นะคะ อันนี้เนี่ยมีขายอยู่ที่ 7-Eleven ราคา 59 บาท 49 บาทนะคะ แล้วแต่ คือความนัว เวลาเราเขียนแล้วอะตัว Cosluxe เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกที่นัวกว่านิดนึง แต่ว่าถามว่า U-Tip ใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะ มันก็ติดทนนานพอๆกับ Cosluxe ถ้าเราไม่เอามือไปถูอะค่ะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นอะมันก็จะไม่ไปไหนนะคะสำหรับ 2 ตัวนี้ ถ้าใครเขียนคิ้วแล้วอยากจะทาแบบมาสคาร่าอีกสักนิดนึง อันนี้เนี่ยคือตัวที่ใช้ง่ายที่สุดนะคะ คือ L'Oreal Brow Artist Plumper มันใช้ง่ายที่สุด มันดูเป็นธรรมชาติที่สุดเลยสำหรับตัวมาสคาร่าคิ้วทั้งหมดที่แกมีนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ เวลาทาไปแล้วเนี่ยขนคิ้วเรามันจะเรียงเป็นเส้นๆเลยมันสวยมาก หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากทาแบบไม่อยากใช้ดินสอเขียนคิ้วอย่างนี้น่ะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทาไปเลย ก็ขนคิ้วเรามันจะดูเข้มขึ้นมาถึง category แป้งบ้างแป้งที่แกมแนะนำเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้แหละ อันแรกคือ Maybelline New York อันนี้เนี่ยมันจะให้ความปกปิดที่ ประมาณปานกลางนะ ก็คือมันสามารถปกปิดได้ดีอะควบคุมความมันได้ดีกว่าแป้งตัวอื่นที่แกมเคยใช้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งควบคุมความมันได้ดีเหมือนกันคือ Essence All About Matte นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นแบบ Loose Powder อะแล้วก็เขาจะมีรุ่นนี้แหละ แต่ว่าเป็นตลับที่เราสามารถพกไปไหนมาไหนได้นะคะ แกมแนะนำให้ซื้อแบบนั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าซื้อแบบนี้เนี่ยมันจะแบบหกเลอะเทอะแล้วก็เราไม่สามารถพกไปไหนมาไหนได้นะ ถ้าใครมีงบนะคะ อีกตัวหนึ่งที่แกมแนะนำเนี่ยคือเจ้า MAC Studio Fix ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้คือเขาสามารถทำให้ สีหน้าเราค่ะ มันสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ว่าสามารถปกปิดได้ในระดับแบบ medium อะคือสามารถปกปิดรอยดำรอยแดงได้นะคะ แล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้ ถ้าใครอยากได้แบบคุมมันมากๆเลยอะจะแนะนำเจ้า Laura Mercier แต่ว่า Laura Mercier อะมันก็แพงนะ เพราะว่าขนาดมันน้อยกว่าเจ้าตัว MAC ตัวนี้นะคะ แกมก็ชอบตัว MAC ตัวนี้นะ คือชอบทั้งสองตัวเลยทั้ง Laura Mercier แล้วก็ MAC อันนี้คือ Revlon Matte นะคะ สี 003 Morph It Over อันนี้เนี่ยคือสีลิปในตำนานของแกมเลยนะ เวลาเพื่อนแกมแบบเกิดหรือว่าจะซื้ออะไรให้น้องแกมอะแกมก็จะซื้อลิปสีนี้ให้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีที่ว่า มันดูเป็นธรรมชาติมันเหมือนสีปากเราใช่ไหมคะเวลาเราทาไปเนี่ยหน้าเราก็จะดูแบบสดใสดูมีสีนิดนึงอะโดยที่ว่าเราไม่ได้แบบไปทำให้หน้าเรามันดู bright มากมันจะดูเป็นธรรมชาติมากเลยตัวที่แกมแนะนำสำหรับคนทุกผิวเพื่อนแกมเป็นคนที่ว่ามีผิวแทนกว่าแกมใช่ไหมคะทาลิปอันนี้ออกมาเนี่ยสวยมากเลย อันนี้แพงขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้คือ Urban Decay Revolution สี Streak นะคะมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย เป็นสีที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้หน้าเราดูมีสีสันมากกว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติอันนี้มันจะทำให้หน้าเราดูแบบดูเด็กๆขึ้นมากว่าตัวแรกนิดนึงนะคะก็ ถ้าพูดถึงเรื่องความติดทนนานมันจะไม่ได้ติดทนนานมากมากนักให้ความชุ่มชื้นกับผิวปากเราได้ดีนะคะผิวเรามันจะแบบไม่แห้ง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ Revlon Just Bitten นะคะ อันนี้สี 001 หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย สีเขาก็จะแบบเข้มๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยทาแล้วก็จะ ทำให้ปากเราเนี่ยดูวาวดูมีสีสันอันนี้เนี่ยมันจะก็ดูเป็นธรรมชาติคล้ายๆสีแรกนะคะแต่ว่าสีแรกมันจะดูมีสีสันมากกว่าก็อีกตัวหนึ่งคือ Nude 34S นะคะของ Maybelline นะคะ ก็สีมันจะคล้ายๆเจ้าตัว Urban Decay เลยแต่ว่าสีมันจะเข้มกว่าแล้วก็วาวน้อยกว่าเป็นสีลิปสติกที่สวยอีกสีหนึ่งนะคะตัวของ Maybelline แกว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียการซื้อของสักนิดนึงแหละจากการดูวิดีโอนี้นะคะเป็นของที่แกมคิดว่ามันดีแล้วก็เหมาะกับคนที่ว่าเพิ่งเริ่มแต่งหน้าจริงๆนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถเม้นต์มาได้ข้างล่างนะคะก็เดี๋ยวแกมจะพยายามตอบหรือว่าเข้ามาใน Facebook แกมก็ได้แล้วก็มาถามแกมก็ได้นะคะส่วนนี้แกมลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตามช่องแกมได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย